เขื่อนอุบลรัตน์นะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเขื่อนพองหนีบ นับเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของประเทศไทย ต่อจากเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนอุบลรัตน์เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกในภาคอีสานนะครับเริ่มก่อสร้างมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเก้า โดยเขื่อนอุบลรัตน์มีลำน้ำสาขาหลักรับน้ำลงสู่อ่างเก็บน้ำสามลำน้ำคือลำน้ำพอง ลำน้ำเซิน หรือลำน้ำเชิญในปัจจุบันครับ มีต้นน้ำจากภูกระดึงจังหวัดเลย และเทือกเขาเพชรบูรณ์ เขตอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ และลำพะเนียง จังหวัดหนองบัวลำพู เขื่อนอุบลรัตน์ตัวเขื่อนเป็นเขื่อนหินถมแกนดินเหนียว มีความยาว แปดร้อยแปดสิบห้า เมตร สูง สามสิบสอง เมตร ระดับสันเขื่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เมตร จากระดับทะเลปานกลาง สันเขื่อนกว้าง หก เมตร ฐานเขื่อนกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร อ่างเก็บน้ำมีความจุ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร อาคารโรงไฟฟ้าซึ่งตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวเขื่อน จะติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดกำลังผลิต แปดจุดสี่ เมกะวัตต์ จำนวน สาม เครื่อง ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เฉลี่ย ห้าสิบหก ล้านหน่วยต่อปี ผลิตกระแสไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ ยี่สิบหก ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ทดแทนการใช้น้ำมันดีเซลสำหรับใช้ในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนได้ปีละประมาณ สิบห้าจุดสี่สอง ล้านลิตร เขื่อนอุบลรัตน์นะครับมีพื้นที่รับน้ำประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมในเขตจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และขอนแก่น มีพื้นที่อ่างเก็บน้ำประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมในพื้นที่ หก อำเภอ สอง จังหวัด คือจังหวัดขอนแก่น สี่ อำเภอ คืออำเภอภูเวียง หนองเรือ หนองนาคำ และอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดหนองบัวลำพูก็ สอง อำเภอ คืออำเภอโนนสังกับอำเภอศรีบุญเรือง วัตถุประสงค์ของการสร้างเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้า ช่วยในด้านการชลประทาน ช่วยในการทำการเกษตร การเพาะปลูกด้านเหนือเขื่อนประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ไร่ ด้านท้ายเขื่อนในเขตอำเภอน้ำพอง อำเภอกระนวน อำเภอเมืองขอนแก่น และพื้นที่เพาะปลูกเขตอำเภอเชียงยืน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ประมาณ สองแสนหกหมื่น ไร่ และในช่วงฤดูแล้งประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่ เขื่อนอุบลรัตน์ยังช่วยในการบรรเทาอุทกภัย ช่วยในการประมง การขยายพันธุ์ปลา ปล่อยพันธุ์ปลา และทำการประมงในอ่างเก็บน้ำ โดยปริมาณปลาที่จับได้เฉลี่ยต่อปีประมาณ หนึ่ง ล้านกิโลกรัม ช่วยให้มีน้ำในการอุปโภคบริโภค ช่วยให้มีน้ำในด้านอุตสาหกรรม
โอ้บรรยากาศสดๆนะครับนี่
และการรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพอง นอกจากนี้นะครับเขื่อนอุบลรัตน์
กระโดดหนีอวนครับ กระโดด
ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนอีกด้วย